เคยมีประสบการณ์เสาล้ม ครั้งแรกตอนแรกๆ ช่วงก่อนปีใหม่ ครั้งหนึ่งขันตัวยูดึงสลิงนะขันสองตัว ตัวยูไอเนี่ย ด้วยความไม่รู้เนาะด้วยความประหยัดไปเราใส่สองตัว มันรูดได้ตัวดึงตัวคันงั้น ตั้งแต่ที่แรกเลยที่ทำแต่ว่าไม่เป็นไร เสางอเฉยๆเพราะมันมีถังแดง กับพวกฐานไม้ แต่ว่า ทำดีกว่านี้เด้รองรับนะ ไม่เป็นไร ใบพัดเนี่ยหักใบหนึ่งเพราะมันไปตีกับม้านั่ง เสาตรงที่เสาต้นแรกโก่ง พอมันมาค้ำกับไป ถังถังสองร้อยลิตรนะเออไม่เป็นไรนี่แหละประสบการณ์ของช่างที่เสาล้ม ดึงเองคนเดียวนะดึงสลิง ดึงล่องอ่ะดึงคนเดียวแล้วมัน ไม่มีใครเลี้ยงสลิงให้นะ มันไป เขาเรียกอะไรมันโคมกันมันกินมันเทินกันเข้าไปแล้วมันหลุดตรึกลงมา เออมันกระแทกตึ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 ก สลิงที่ตัวอยู่ที่คันอยู่สองตัวเนี่ย คันไม่แน่นด้วยล่ะคันแบบรวมๆ คิดว่ามันคงไม่เป็นไรนะแต่ว่าน้ำหนักของเสานี่เป็นตันนะ ถ้าเราดึงนะ มันลูดลูดลงมา ล้มลงมาโชคดีที่ใบพัดหักใบเดียว ชุดพวกหัวกำเนิดไฟก็ไม่เป็นไรเสางอ เนี่ยวันเนี้ยเพิ่งเพิ่งเพิ่งได้ทำเพิ่งได้เอาไปแก้ ปาดออกแล้วก็ดัดให้มันตรง แล้วก็เอาฉากแล้วก็เชื่อมแล้วก็เอาฉากตัวหนึ่งมา มาทาบ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป เดี๋ยวไปแบกเสามาก่อนเลยนี่แหละประสบการณ์ คนไม่เป็นไรช่างก็ไม่เป็นไรช่างก็ดึงอยู่คนเดียว มาแล้ว พี่ชาย แบกมาแล้ว นี่แหละประสบการณ์ ทุกวันนี้ดึงเอาลงนี่เอาลงคนเดียวได้อยู่แต่ว่าเอาขึ้นนี่ต้องมีคนมาช่วย เลี้ยงเลี้ยงสลิงนะ มาแล้วทีมงาน มาเร็วมาเร็ว หัวพี่หัวพี่ ของเจ้ามาพี่ ช่าง ไปพุทธ แป๊บหนึ่งเลยครับผมแค่นี้แหละ